สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ อะไรสองสองไม่รู้ครับ
ทีนี้ก็มาถึง
อะไรสองสอง
EP 2 ตั๊กแตน EP 2นะคะ
EP 2 อีแตน EP 2นะครับ
EP 1ฝึกฝนไปแล้วนะคะ
อันนี้จะมาดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ
พัฒนาการได้หรือเปล่านะคะ
ครับ ยังไม่เป็นแล้วครับ
โอ้ เอามาดู
ครับ
เนี่ยที่ฝึกไปเมื่อกี้นะคะ ก็เกือบแล้วนะคะนี่แต่ยังฝั่งนี้
โอเคได้ครับ
โอ้ยจะได้คือไอ้บอดุเทนอ
โอ้ยก็บ่เป็นเลยเนาะ
โอ้ย
จั่งใดเนาะครับนี่
เอาไอ้สาระแมนแมนแมน
จั่งซี้นะครับ อ๋อ ครับผมมาจั่งซี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ปั๊บ
ตัวเฮ็ดข้างนอกเราค่อยไปพันเอากันเลยตัว
จั่งซี้อ๋อ นี่เนาะ
นี่ครับผลงานของควานเล็กนะครับ ชิ้นเล็กนะครับ นี่คืออาจารย์ทำให้ดูแล้วนะครับเป็นแบบนะครับนี่
ตัวแรกนะตัวแรก
เป็นแบบแล้วนะครับ แต่ลูกศิษย์นี่ยังไม่ได้เลยนะครับ
อ๋อเขาได้แล้วได้ ได้แล้วค่ะตัวหนึ่งแล้วนะคะนี่ของคุณแม่นะคะ แต่ว่ายังไม่
ยังไม่สำเร็จ
สำเร็จนะคะขาดขา ตัดหนวดมันหน่อยนึง
จะตัดเองวะ
เอาแล้วนะครับตอนนี้ แบบนั้นละ
นี่คือ จั่งซี้ปั๊บ
แบบนั้นคล้อง อ้อมไปทางพ้น
ออกมาทางพี่นะพี่ ครับ
บอ
จั่งซี้ครับอ๋อ จั่งซี้เนาะครับ
เอาสอนกันเองครับอาจารย์ไม่สอนแล้วครับ
จานเบื่อแล้วนะครับ
เราก็รอดมาแล้ว แล้วก็ดึง
อ๋อ
ให้มันเสมอกันนะ
ก็แล้วแต่ลูกศิษย์จะสอนกันแล้วกันนะครับ
ดึงให้มันได้มุม
ไม่เอาแล้วนะครับ สอนเด็กสอนก็สอนยากสอนคนแก่ก็สอนยาก
เด็กนี้แล้วครับเด็ก
เด็กหนีคนหนึ่งแล้วนะครับ บอกว่าไม่ไหวแล้ว
สี
หิวแล้วครับ
ไม่ไว้ นี่ใช่ไหมครับ ตรงนี้มานี่
ออมลงล่างอีกเหมือนเดิม
อ้อมลงมาทางนี้ใช่แล้วมานี้ อ๋อ
นั่นโอ้ EP 2จะเป็นแล้วนะครับ
นี่คือหัวนะครับในส่วนหัว
นี่ตอนนี้ควานเตอร์ยังหัวก็ยังไม่ได้นะครับตอนนี้
มือสั่นแล้วนะครับเพราะว่าอาจารย์ดุแล้วนะครับผมตอนนี้ครับ
เริ่มแล้วนะครับเริ่มจะอารมณ์เสียแล้วนะครับ
ครับ ที่สีมาพี่ ตรงนี้ครับ
เอาพับขึ้นอีก นั่นพับฝั่งนี้พับฝั่งนี้ก่อน
ปั๊บ
ลอดข้างล่างเหมือนเดิม
แล้วก็ชมไปก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับ กับควานเต้ยนะครับ
เดี๋ยวให้ควานเต้ยสาธิตนะครับ
แกว่าแกจะทำฝึกไว้เผื่อลูกเผื่อหลานนะครับ ให้เป็นวิชาติดตัวนะครับวิชาไม่ห่วงห้ามนะครับวิชานี้นะครับ เพราะว่าต่อไปเราก็ จะได้ให้เขาสอนลูกสอนหลานเขาไปเรื่อยๆนะครับ
โครงล่าง ดูไว้นะครับใครที่อยากจะไปทำ ฝึกทำอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะนี่
ไม่ยากครับไม่ยาก
ดึงมุมไปเลย
ว่าต่อไป ไม่มีตั๊กแตนให้ลูกดูนะครับ จะได้ทำให้ลูกนี่แหละคือลูกตั๊กแตนอย่างนี้
หาของจริงไม่ได้นะ
หาของจริงไม่ได้นะครับ ก็จะได้ทำให้ลูกดูได้นะครับว่า นี่มันเป็นอย่างนี้สมัยแต่ก่อน พ่อจะทำให้ดู
อะไรครับงงเลย
ครับผม
ไหนจะได้ ให้สอนดูแท้ฮะ
ครับผม ครับไปอย่างนี้เลย
นี่มาจากซี่ดิ
อ๋อ อ๋อ
นี่วนไปนี่
อ๋อ
ว้าย
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไหนบอกจะได้เบายากแท้
อ๋อครับผม
มึงเอาค้อนซะบ่เหรอ เอ๊ะดึงมาจากซี่นี่
อ๋ออย่างนี้ใช่ครับ
ว้าย
โอ้ยอาจารย์หายเลย
สีเริ่มให้ได้นี่
อาจารย์เริ่มเสียงดังขึ้นแล้วนะครับ
โอ้ย
ตอนแต่แนวเก่าๆสิ
พูดเว้ย สอนแต่เก่าๆอยู่บัดแนวอื่นน่ะนะ
อ๋อ <chuckles>
เนาะ
ครับ
อี
อย่างนี้ใช่ไหมครับอืม ดีครับ
เอาเสซะบ่เหรอ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ แล้วก็มา
ล้าง
ยังไงครับผม
ลงล่างลงล่างลงล่างนี่ลงล่างมาจากซี่
<chuckles> อ๋อ
เอ็น
ลงข้างล่างใช่ไหมครับ
เอ็น
นี่ครับอ๋ออันนี้ อ๋อ จังหายเองครับพี่โด
เอาไว้เลยทีนี้
เรียกเลยมันซอยผมเลยครับ เออ
เย้หลายเทื่อเลยนี่ สอนตั้งแต่ไอ้ยังหนึ่งหนึ่งอัน
EP 1 EP 1
EP หนึ่งแล้ว ยังว่าท่านเป็นอยู่
อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใจจะไหน
เอาไงครับ
เนี่ยลงมาข้างล่าง
ลงมาข้างล่างใช่ไหมครับ
แม่นี่ขึ้นทึกไปแล้วนั่น
อ๋อ
ลงมาข้างล่างพับอะไรขึ้น
เอาอันนี้ขึ้นใช่ไหมครับ
ลงมาข้างล่าง
ลงมาข้างล่าง
แมน
แล้วก็มาอย่างนี้ ได้เลยครับผม
ทำจนใบมะพร้าวจะหมดแล้วนะ
ยังไม่ผ่านนะครับ
อาจารย์ของเราดุมากนะครับ ถ้าเป็น
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝึกคนฝึกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ต้องมีบทโหดด้วยนะครับ ถ้าจะพูดจะจ้าจะจ้าทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ไม่จำเนาะ
มันไม่จำ
เอาละครับ ได้3 รอบหรือยัง
3แล้วครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อแล้วให้ผมไปยังไงต่อครับ
อันนี้ม้วนขึ้นมาจักหน่อยนี่ม้วนในนี้มันขึ้นนี่ ม้วนหูมันขึ้นนี่ นี่ครับให้จะเป็น ม้วนจากสองเทือก็ได้นี่ครับให้มันเป็นไอ้
ข่อยคือบ่ได้ม้วนตะกี้เห็นบ่มันบ่งาม
ให้มันเป็นไอ้ดังมันนะครับ
ปะอ๋อ
นี่สิครับ ครับ ต้องเรียนรู้เองนะครับของดีครับ
มันขึ้นมาจะน้อยจาก2เทีย
แล้วก็เข้าไปในหูดังมันครับ
ของวันนี้ครับ
นี่ครับนี่ ใกล้สำเร็จอีกตัวหนึ่งแล้วครับ
ไปยังไงต่อครับวันนี้
ดึง
ดึงไอ้สังในครับนั่นละนั่นละครับ
ดึงเบา
โอ
อืม้ ครับผม
นี่แหละครับคำว่าบ่ถึก
ๆตัวแรกครับ
เว้าแห้ง
อ๋อ
พูดดีๆไม่ค่อยได้นะครับต้องมีบท
ครับผม
ไหน
ลงโทษด้วยนะครับ
งามบ่สิ
ยังบ่งามปานใดครับนี่เพราะว่าถ้าดึงต้องดึงให้มันเสมอกันนะครับนี่ดึงขึ้นมานะครับนี่ ดึงขึ้นมาให้ตึงๆนะครับ
ต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกเรื่อยๆครับ
นี่ก็ดึงไส้ให้ตึงๆครับนี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นตุ๊กตานะครับ
ครับผม
นี่เป็น
อ้าว
ชิ้นงานชิ้นแรกนะครับ
สำเร็จแล้วครับหัว
จานดูมากนะครับผม เริ่มดุแล้วครับเราต้องรีบทำนะครับ
นี่ไม่ดุนะครับวันนี้
เดี๋ยวจะดูตัวต่อนะครับทีนี้
ครับ
นี่ทำการทำตัวนะครับการทำตัว นะครับนี่จะบอกแค่ครั้งเดียวนะครับ
ครับผม
บอกเยอะไม่ดีครับ ตัดนี่ครับให้เฉียงๆครับ นี่ครับ นี่จับตรงนี้นะครับนี่ม้วนนะครับนี่ นี่ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบตรงนี้นะครับ นี่เป็นปลายตูดนะครับ
เป็นลายๆอ่ะตัวมันเป็นลายๆเขียวๆนะ
นี่ครับ
จำใช่มันลายออกหรือเปล่า
ตัดเคียงๆตัวนี้ไม่ต้องตัดนะครับมันเคียงนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับนี่ครับ
มันจะสั่นปวดบนหนังโตดู
อย่างนี้ครับนี่ นะครับเราต้องทำยาวๆนะครับ นี่ ไง ม้วนไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ตัวของตั๊กแตนนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นตรงนี้นะครับนี่ ตรงท้ายตูดเขามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนี่คือตัวนะครับ ลองดูครับลองดู
ครับผม พันมาถึงครึ่งทางแล้วครับเนี่ย
มันก็นั่นเลย
ครับผม
อันนี้ก็จะทำส่วนขานะครับนี่ ตัดไปก่อนนะครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับผม
อย่างนั้นแหละครับ
โอเคครับ แล้วเอายังไงต่อครับ
นี่ก็มาใส่ไม้ตรงนี้ครับนี่
ตัดตัวมันก่อนตัดตัวมันก่อน
เรายังไม่ได้ตัดตัวตัดตัวครับในตัวตัดอย่างนี้ครับ
ไปเคียงๆไปสั่นครับ
ดูครับดูอันนี้เป็น แบบตัวอย่างนะครับนี่ให้ดูนะครับ
ตัวอย่างนะครับ ต้องเทียบเลยนะครับ อืม อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ย่างโพดบละตูด
ยากครับ
เดี๋ยวเบิ้งเอาครับเบิ้งเอา
ให้มันสมส่วนกันเนาะ
ขยับไปแล้วนะครับ
ยาวโพดอยู่
นี่ก็เป็นบรรยากาศในบ้านนะครับ เพราะว่าหลังจากว่างๆก็ไม่มีอะไรทำกันนะครับ ก็มาหัดถัก หัดอะไรนะ หัดไอ้ทำตั๊กแตนเล่นๆกันนะครับ ในเวลาว่างๆนะครับ เพราะว่าควานเต้ยก็ยังไม่เคยทำนะครับ ไม่เคยทำไอ้ตั๊กแตนนะครับ ก็ว่าจะทำให้เมียใหม่โอ้ให้เมียคนใหม่โอ้คนเก่านะครับ
ครับผม
คือแล้ว
ไอ้ตรงนี้มันจะยาวนะครับนี่ต้อง
ยาวโพด
ทำ
ให้มันสมส่วนกัน
คุณดูเลยครับนี่ดูนี่ครับดูครับดู
ครับผม โอเคครับ
นี่ดูครับนี่มันเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้เราตัดยาวมาครับนี่มันไม่สมส่วนนะครับเห็นไหม
ครับผม
แต่ว่าก็ถือว่าผ่านในการทำ นั้นไปแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าไม่รู้จะจำได้หรือเปล่า
นี่ครับ
ทีนี้ก็ทำขาครับทำขา
ขา 11ละ ทำขาเอา
ขานะครับทำขา นี่ต้องทำโค้งๆเลยนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนแรกนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ทำเองนะครับ
ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ ปักตรงนี้แล้วก็ดีดเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ ได้เลยครับ
ก็น่าจะเป็นแล้วนะครับ นี่
ตัวแรกนะครับของควานเต้ยก็ สมบูรณ์แล้วนะคะ
โอเคนะครับ นี่ครับผม
ชู
ครับนี่ครับ
เสร็จแล้วครับ
ตั๊กแตนจากทุ่งกุลาครับผม <laughs> ตัวก็ใหญ่ๆหน่อยครับ
โอ้ยครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ
ครับผม
ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองและก็ในช่องพลายบุญส่งน้องธันวาด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่
ครับ
ครับผม
ะ